สวัสดีครับผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับแฟนๆรายการในวันที่ 28 ปลายเดือน เมษายนปีพ.ศ. 2565 คลิปนี้วันนี้เราเพิ่งจะได้รับกล่องพัสดุที่บรรจุเหรียญส่งมาให้กับทางช่องของ ป.ปลาฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูซิว่ากล่องนี้มีเหรียญอะไร อยู่ในกล่องนะฮะ จะตรงตามที่ช่อง ป.ปลาประกาศรับซื้อหรือเปล่าแต่ท่านผู้ชมฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะก่อนจะเปิดกล่องนี้นะฮะ ป.ปลาขออนุญาตขอบคุณสำหรับลูกค้าที่เข้ามา ใช้บริการโปรโมชั่นเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่ง เมื่อวานนี้ ป.ปลาจัดโปรโมชั่นไปฮะก็คือเราจะมาขอรีวิวนิดนึงแล้วก็ รีวิวเสร็จก็จะให้ ทางด้านน้องแอดมินนั้นจัดส่งไป น่าจะเป็นวันนี้นะฮะขอบคุณนะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาสั่งจองทั้งเหรียญแล้วก็ตลับใส่เหรียญกันค่อนข้างจะ มากมายเลยฮะ มากมายเลยฮะท่านแรกนะฮะท่านแรกก็จะเป็น ขอบคุณมากนะสำหรับ คุณตาไหวฮะน่าจะมาจากจังหวัดสกลนครหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะบางทีก็ไม่ได้คุยกับน้องแอดมินเขาไว้ฮะนี่ท่านผู้ชมพอจะมองเห็นไหมฮะทั้งเหรียญแล้วก็กล่องตลับใส่เหรียญนะฮะ พอปารีวิวเสร็จก็จะให้น้องๆนั้นจัดส่ง ค่อนข้างเยอะเลยท่านผู้ชมหนักอึ้งเลยขอบคุณสำหรับคุณตาไหวมากนะฮะต่อมาก็จะเป็นกล่องที่ คุณสำเริงใช่ไหมฮะ ที่มา ไลน์มาสั่งจองรับเหรียญเมื่อวานนี้นะฮะที่ป.ปลาโปรโมชั่นออกไปปลายเดือนนะฮะปลายเดือน ต่อมาฮะเราจะไปกันเร็วนิดนึงนะฮะอันนี้คุณอะไรเอ่ยครับอันนี้ ของคุณหว่องนะฮะน่าจะชื่อคุณหว่องนะฮะขอบคุณมากนะฮะเมื่อวาน ป.ปลาจัดโปรโมชั่นไป ก็มีลูกค้า ให้การตอบรับค่อนข้างมากเลยนะฮะท่านผู้ชม ต่อมาฮะต่อ มาก็เป็นของคุณลันนะฮะไม่มั่นใจว่า ป.ปลาคงจะไม่ดู ชนิดราคาของเหรียญสักเท่าไหร่นะฮะดูกันคร่าวๆนะฮะว่า ป.ปลานั้น มีการ รับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายออกให้กับ แฟนๆรายการของ ป.ปลานะหรือใครที่เข้ามาใหม่ๆก็มาสังเกตดูนะติดตามดูฮะติดตามช่องของ ป.ปลาฮะ ขอบคุณสำหรับคุณปลาฮะคุณปลานะฮะโอ้ยหนักอึ้งเลยฮะ ค่อนข้างจะหลายเหรียญพอสมควรนะฮะขอบคุณมากๆนะสำหรับลูกค้าช่องของ ป.ปลานะฮะขอบคุณมากๆฮะต่อมาฮะต่อมาก็เป็นของคุณอดุลฮะ ของคุณอดุลนะนี่ฮะเหรียญที่คุณอดุลสั่งไว้จากช่องป.ปลาเมื่อวานรีวิวเสร็จเราก็จะจัดทำให้น้องทำการส่งให้นะฮะวันนี้นะฮะนะครับ รีวิวก่อนส่งฮะงานนี้รีวิวก่อนส่งขอบคุณมากนะฮะสำหรับเจ้าของเหรียญที่เข้ามาสั่งทางด้าน ช่องของป.ปลานะฮะ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะฮะโอ้ยก็ มีมากมายเลยฮะท่านผู้ชมมีมากมายเท่าที่ป.ปลาจะหามาได้นะฮะ นี่ป.ปลาก็ ไม่ได้อะไรมากมายท่านผู้ชมฮะเหมือนรับซื้อมาก็เหมือนจะรับซื้อถูกแต่ท้ายที่สุดแล้วบางครั้งบางเวลาป.ปลาก็จำหน่ายขายออกในราคาโปรโมชั่นฮะแบ่งปันกันไปฮะ มาแบ่งปันกันไปขอบคุณมากครับสำหรับคุณประเสริฐนะฮะขอบคุณสำหรับคุณประเสริฐอันนี้ป.ปลาถือกล้องยิงเอาเลยนะฮะถือกล้องฮะอาจจะไม่นิ่งนะท่านผู้ชมนะถือกล้องเลยฮะใช้มือจับกล้องเก่งไหมท่านผู้ชมป.ปลาเก่งฮะจับกล้องเลยฮะใช้มือจับกล้องไม่ต้องใช้ขากล้องฮะ ขอบคุณฮะสำหรับคุณสมควรขอบคุณมากนะฮะที่ไลน์เข้ามาสั่งทางด้าน น้องแอดมินผู้ช่วยทางช่องของป.ปลานะฮะเมื่อวานน้องแอดมินบอกเหนื่อยมากเลยฮะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยตั้งแต่ เผยแพร่คลิปลงไปเปิดโปรโมชั่นเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมโอเคขอบคุณมากสำหรับคุณสมควรฮะคุณสมควรนะฮะขอบคุณครับต่อมาก็ใครเอ่ย โอ้โหนี่เหรียญอะไรกันมั่งฮะอันนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญคุดพาปีพ.ศ. 2525แล้วก็เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญ10 บาทแล้วก็เหรียญ25 สตางค์50 สตางค์ที่ได้รับการนิยมจากวงการนักสะสมนะฮะขอบคุณสำหรับคุณเคนะฮะนานๆป.ปลาจะมาขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามขออนุญาตนะฮะท่านผู้ชมนะขออนุญาตอันนี้ โอเคนะฮะตรงนี้จบละเดี๋ยวต่อมาก็เป็นของใครเอ่ยฮะของใครเอ่ย กล่องนี้จะเป็นของคุณสมควรนะฮะขอบคุณมากฮะสำหรับ คุณสมควรนะฮะนี่คือ เหรียญที่ป.ปลาจัดแบ่งปันขายให้ลูกค้าไปนะฮะต้องบอกว่าซื้อเข้าขายออกนะฮะซื้อเข้าขายออกก็ยังไม่พอแก่ความต้องการฮะสำหรับเหรียญที่ช่องป.ปลา นำเข้ามาแล้วก็ไม่พอนะไม่พอแต่ความต้องการของนักสะสมที่มาขอแบ่งปันจากช่องของป.ปลานะฮะขอบคุณมากนะคุณสมควรนะฮะนะต่อมาก็เป็นของคุณอนุชาฮะของคุณอนุชา ก็ นี่ท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้ยังไม่พอนะฮะ10 บาทที่หายากติดอันดับป.ปลาเคยทำคลิปประกาศรับซื้อไปนะฮะ ท้ายที่สุดก็ยังไม่พอใครมีนะใครมีก็สามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะ โอเคนะฮะนี่ของคุณสมควรนะเอ้ยโทษทีฮะคุณอนุชาฮะของคุณอนุชา ต่อมาอันนี้ก็ของ อันนี้ลูกค้ากิตติมศักดิ์ฮะผู้ติดตามกิตติมศักดิ์ก็คือคุณบุญมีนะฮะ คุณบุญมีนี่น่าจะมาจากจังหวัดอะไรนะปทุมธานีหรือว่าประมาณนั้นอยู่ในโซนนั้นนะฮะก่อนถึงเข้าเขตกรุงเทพเรานะฮะน่าจะมาจาก ปทุมธานีบอกแล้วว่าเป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์เลยสำหรับลูกค้าท่านนี้คุณบุญมีขอบคุณมากนะฮะที่อุตส่าห์มา มาอุดหนุนช่องของป.ปลานะฮะขอบคุณมากๆเลยฮะ จบแล้วนะสำหรับการรีวิวก่อนส่งเหรียญนะท่านผู้ชมโอ้โหดูลังฮะลังใส่ กล่องพัสดุเพียบเลยท่านผู้ชม โอเคนะฮะต่อมาจบแล้วสำหรับการรีวิวก่อนส่งอันนี้อ๋ออย่างอีกเจ้าหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวจะลืมฮะเดี๋ยวจะลืมฮะเดี๋ยวจะงอแงฮะของคุณแหยมใช่ไหม <laughs> โอเคฮะ นี่ท่านผู้ชม1บาทครุฑนะฮะที่ใครๆบอกว่าผลิตออกมามากแล้ว ท้ายที่สุดท่านผู้ชมก็มีการ รู้สึกว่าจะมีการได้รับความนิยมอยู่ต่อเนื่องสำหรับเหรียญ1บาทครุฑขอบคุณสำหรับคุณแหยมนะฮะขอบคุณมากครับจบแล้วนะสำหรับการรีวิว เหรียญก่อนส่งที่ทางช่องของป.ปลานะฮะต่อมาฮะต่อมาเรามาทำการเปิดกล่องที่ลูกค้าส่งมาฮะกล่องนี้มาจาก ผู้ส่งก็คุณสิทธิพงษ์ฮะนะของคุณสิทธิพงษ์แต่ไม่มั่นใจว่ามาจากภาคใดจังหวัดใดของบ้านเราไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดกล่องแล้วก็มาดูกันว่ามีเหรียญอะไรที่คุณ อะไรเอ่ยฮะสุทธิพงษ์ใช่ไหมส่งมาโอเคนะฮะเพราะว่าเห็นไม่ชัดเจนเราจะเปิดกล่องกันเลยนะฮะเราจะเปิดกล่องดูซิว่าในกล่องนี้มีอะไร ติดตามช่องของป.ปลานะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนนะฮะเผื่อว่าอยากจะเข้ามาร่วมสนุกพูดคุยเข้ามาทักทายอยากจะเข้ามาซื้อและขายร่วมกันนะฮะก็ลองติดตามช่องของป.ปลาดูนะฮะ ใครถนัดทางไลน์ก็เข้ามาทางไลน์นะพิมพ์ P.PA333 หรือไม่ก็อีกไลน์หนึ่งก็ 0927928232 ใครที่ดูไม่ทันฟังไม่ทันก็รีกลับไปดูอีกรอบนะฮะไม่มีอะไรในกล่องแล้วท่านผู้ชม นี่ฮะ น้อยๆแต่ฮะมีค่าหนักๆแน่นอนแบบนี้ ป.ปลาขออนุญาตฉีกออกเลยนะฮะ ฉีกออกเลยนะฮะ ใครที่มีเหรียญแล้วอยากขายก็ติดต่อช่องของป.ปลานะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ10 บาท ที่ผลิตน้อยหายากแต่ละอันดับฮะไม่ว่าจะเป็น ปีพ.ศ. 2531 หายากติดอันดับที่1นะฮะนี่นะท่านผู้ชมเหรียญที่คุณ สุทธิพงศ์หรือเปล่า
คุณไทย ค่ะ
ที่ส่งมานะฮะ
ใช่
ตามที่จ่าหน้ากล่องอันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกนะฮะเหรียญนี้ใครมีนะฮะเรารับซื้อในราคาซื้อเข้าเหรียญละ100ถึง110 บาทฮะ ติดต่อมาทางไลน์นะฮะเรามาคุยกันทางไลน์มาคุยกันหลังไมค์นะสำหรับใครที่มีนะฮะ ขอบคุณมากนะสำหรับเจ้าของเหรียญนี้นะฮะต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ3รอบฮะ ชนิดราคา1 บาทฮะเป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาประมาณสักน่าจะประมาณ3 ล้านเหรียญท่านผู้ชมแต่ก็ยังคง มีชื่อเสียงในวงการนักสะสมอยู่นะฮะก็ ใครมีนะฮะติดต่อทางช่องของป.ปลามานะฮะ ต่อมาฮะท่านผู้ชมเหรียญนี้ พระเอกของเหรียญในคลิปนี้ท่านผู้ชมก็ช่วงนี้ก็จะ รู้สึกว่าจะหายากกันพอสมควรฮะสำหรับเหรียญ5 บาทหายากหมุนเวียนนะฮะปีพ.ศ.
2546 นะฮะ ปีพ.ศ. 2546 โอเคฮะ เหรียญนี้เรารับซื้อเข้านะสภาพก็คือผ่านใช้ก็ประมาณอยู่ที่เหรียญละ ง่ายๆว่า400 500ใช่ไหม ที่ทำราคาไว้400ถึง500แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้เลยก็ไลน์เข้ามาคุยกับช่องของป.ปลานะฮะ ถ้าไม่ผ่านการใช้ป.ปลายินดีจะให้เพิ่มราคาไป นี่ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวเปิดกล่องที่ลูกค้าส่งเหรียญมาขายก็มีอยู่3ชนิดราคาของเหรียญฮะมีชิ้นราคา1บาท3รอบนะฮะ ของพ่อหลวงรัชกาลที่9เราแล้วก็มาเป็น10บาทเหรียญวาระของธนาคารไทยพาณิชย์หรือที่เราเรียกกันว่า10บาทครุฑนั่นเองใครมีฮะดูอยู่ก็สามารถถ้ามีแบบนี้ก็ส่งขายกับป.ปลาได้นะฮะ ไม่ต้องรอให้มีหลายเหรียญหลายชนิดราคาท่านผู้ชมคิดว่าส่งแล้วคุ้มส่งแล้วได้เงินจากป.ปลากลับไป ก็ลองดูนะฮะสำหรับเหรียญ10บาทสำหรับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546นะฮะใครมีฮะ ใครมี ป.ปลารับซื้อ ป.ปลารับซื้อนะฮะ เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546หายากติดอันดับที่2นะฮะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่400ฮะ400ไปถึงอาจจะ450 500แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้เลยนะท่านผู้ชมป.ปลาก็ยินดีจะเพิ่มราคาให้สูงขึ้นนะฮะฉะนั้น ใครมีก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาฮะพิมพ์ P.PA 333 อีกไลน์หนึ่งก็ 0927928232 จบแล้วนะฮะคลิปนี้ฝากขอบคุณสำหรับผู้ติดตามช่องของป.ปลาทุกๆคนทุกๆท่านทั้งหญิงและชายแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับ แฟนๆรายการที่เข้ามาคอมเมนต์แต่ป.ปลาไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้าไปตอบพูดคุยสักเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นหลายๆวันครั้งหนึ่งคิดว่าแฟนๆคงจะเข้าใจป.ปลานะเนาะเอาไว้ให้ป.ปลาอยู่ตัวอยู่ที่ สมบูรณ์แบบแล้วป.ปลาให้สัญญาว่าจะเข้าไปพูดคุยกันทุกๆวัน สำหรับใครที่คอมเมนต์ ก็ขอให้คอมเมนต์แบบเป็นสาธารณะท่านผู้ชมเป็นสาธารณะนะฮะเพราะว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันพูดคุยกันไปแบบพี่แบบน้องรักกันไปแบบพี่แบบน้อง เคารพสิทธิ์ของสาธารณะทางบริษัทช่องของ YouTube นะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ